สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ ดีใจที่มาขึ้นเวทีอากาศสบายสบายนะครับ หลับให้สบายนะครับบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ฟังเสียงขลุ่ยก็หลับไปด้วยเลยนะครับ นานๆได้มาขึ้นที่บทเพลงนี้ครับบทเพลงแห่งความแห่งเป็นมงคลครับ บทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผมเองนั้นผมถือว่าพระองค์ท่านนั้นเป็นครูดนตรีของผมเพราะว่า ในสมัยเด็กผมได้แบบแผนจากบทเพลงพระราชนิพนธ์นั้นเป็น บทฝึกบทเพลงที่สำคัญที่พัฒนาการดนตรีผมจนมาอยู่บนเวที ทุกวันนี้ครับ ชีวิตผมนั้นเหมือนมาไกลเกินฝัน ได้เพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านนั้นเป็นแรงผลักดันอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนสำคัญเลยครับ ผมมาจากบ้านนอกมาจากสิงห์บุรี สมัยนั้นยังไม่มี วิชาความรู้อะไรมากมายนี้ มากนัก บทเพลงต่างๆที่สำคัญนั้น ได้มาจากบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านครับและบทเพลงที่สำคัญที่จะมอบเป็น กำลังใจมอบเป็นมงคลให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่นี่และที่ดูอยู่หน้าบลูสกายทีวีนะครับ บทเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุดครับเชิญครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ และบทเพลงสำคัญนะครับ พระจันทร์เพิ่งเต็มดวงไปเมื่อ2-3 วันที่แล้วนะครับเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว นี้ขึ้นมาลอยเด่น ขอบรรเลงเพลงนี้รัดพระจันทร์ที่ยังส่องสว่างอยู่อีกครั้งนึงครับเดือนเพ็ญครับ ขอบคุณมาก ครับขอบคุณมากครับ อากาศกำลังสบายนะฮะเสียงขลุ่ย ฟังแว่วๆหลับสบายไปด้วยนะครับ ต้องลุกขึ้นมาปรบมือนะครับนอนปรบมือก็ได้ครับสบายสบาย อีกเพลงมอบเป็นกำลังใจครับทุกท่านเลยนะครับ ทั้งอยู่ที่นี่อะไรอยู่ที่บ้านและอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ที่เราร่วมกันต่อสู้ เพื่อผืนแผ่นดินไทยอันเป็นที่รักของเรานะครับรักษาไว้ให้กับพวกเราให้กับลูกหลานให้ไปนานเท่านาน แผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์พวกเราต้องชนะครับ บทเพลงนี้มอบกับทุกท่านเลยครับดอกไม้ให้คุณครับเชิญครับ